ฟังข่าวโควิดแล้วเครียดจะมีวิธีคลายเครียดยังไงได้บ้างอันนี้คุณหมอพอมีคำแนะนำไหมคะ
เครียดทุกคน เครียดทุกคนในช่วงโควิดหมอบอกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเราพบว่าเวลาเราเครียดปุ๊บสิ่งที่ช่วยเราทำให้เขาเรียกลดระดับความเครียดได้ดีคือการหายใจก็ทุกคนลองเอาไปฝึกดูได้นะอันที่หมอชอบมันจะเป็นเทคนิคการหายใจที่เรียกว่า
<chuckles> อืม ค่ะ
478
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้
ฟังข่าวเสพสารเนี่ยกำหนดเวลาให้ตัวเองวันละหนพอ เพราะการที่เรารู้ข่าว
ค่ะ
เช้ากลางวันเย็นเหมือน3เวลาอาหารมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรตัวเลขจำนวนเคสอะไรมันก็อยู่ที่เท่านั้นงั้นเรากำหนดระยะเวลาว่าวันนี้เราจะเสพข่าวแค่นี้พอไวไม่ได้แปลว่าดีแล้วไวไม่ได้แปลว่าถูก
อืม
ก็แค่รู้ข่าวให้มันเท่าทันเหตุการณ์นะคะคือเขาเรียกว่าลิมิตหรือว่าจำกัด
ค่ะ
ระยะเวลาที่เราจะเสพสารพวกนี้ แล้วก็เวลาฟังอะไรมาเวลาบางทีเห็นพาดหัวฟังเพื่อนเขาแชร์มาอะไรมาที่มันดูน่ากลัวมากๆอย่าเพิ่งตระหนกตกใจ Google สมัยนี้มันค้นหาง่ายจริงๆก็สืบค้นข้อมูลด้วยตัวเองได้ก่อนว่ามันจริงไม่จริงยังไงนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่เข้าใจแหละว่าทุกคนต้องกังวลเพียงแต่ว่าพอกังวลแล้วเราต้องจำกัดระยะเวลาที่ทำให้เราเกิดความกังวลแล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำที่มันมีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะว่าชีวิตเรามีมากกว่าโควิดเราจะต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงจะได้สู้กับเชื้อโควิดได้หาเวลาให้ตัวเองบ้างอย่างน้อยอาจจะแค่30นาทีอ่ะหรือว่าถ้าฟังข่าวแล้วมันเครียดมากๆวิธีที่ง่ายที่สุดเลยคือฝึกหายใจค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมอืม
เราพบว่าเวลาเราเครียดปุ๊บสิ่งที่ช่วยเราทำให้เขาเรียกลดระดับความเครียดได้ดีคือการหายใจก็ทุกคนลองเอาไปฝึกดูได้นะอันที่หมอชอบมันจะเป็นเทคนิคการหายใจที่เรียกว่า
ค่ะ
478
ค่ะ
478 ก็คือหายใจเข้าทางจมูกนะคะนับในใจ 1 2 3 4 พยายามให้คิดว่าลมหายใจมันเข้าไปถึงกระบังลมหรือว่าที่ท้องเสร็จปุ๊บค้างลมหายใจอั้นลมหายใจเก็บไว้นับในใจถึง7
อืม ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปาก
7 อ
แบบนี้นะคะ
ืม
นับ1ถึง8เรียกว่า478ทำซ้ำไปเลยประมาณ3ถึง10ครั้งหรือว่าจะดูนาฬิกาก็ได้ประมาณ
อา
1-2 นาทีแล้วพบว่าระดับความเครียดเนี่ยในงานวิจัยนะอันนี้มีงานวิจัยเลยนะ
อาๆค่ะค่ะ
ก็จะค่อยๆลดลงค่ะ
ค่ะเอาดีจังเลยน่าเอาไปปฏิบัติดูอืม
เพราะฉะนั้นเครียดมาก คิดอะไรไม่ออกกลับมาโฟกัสกับเรื่องลมหายใจก่อนแล้วดูซิว่าดีขึ้นไหม สู้ๆนะคะหมอก็ต้องทำทุกวันเหมือนกันค่ะเครียดเหมือนกัน
ค่ะ <laughs> อ่ะลองดูสูตรนี้478นะคะทำง่ายๆได้ด้วยตัวเองทำตอนไหนก็ได้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ไหวแล้วเราเครียดอะลองดูนะ
ค่ะ ค่ะ ง่ายง่าย